ตอนนี้นะครับก็อยู่บนสะพาน Graslei นะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเลอีนะครับ ที่เมือง Ghent ประเทศ Belgium นะครับ อันนี้เป็นวิวจากสะพาน Graslei นะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสะพานเซนต์ไมเคิลนะครับ หรือว่าเซนต์ไมเคิลบริดจ์นะครับ นี่ข้างหน้าเป็นสะพานเซนต์ไมเคิลแล้วก็ข้างหลังก็เป็นโบสถ์เซนต์นิโคลัสนะครับ ฝนก็ตกปรอยๆทั้งวันนะครับ โดนฝนตกทั้งวัน